สวัสดีครับ เกษตร สุดใจมาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตต้นบักทุเรียน แล้วก็มาเว้าเรื่องบรรยายเรื่องบักทุเรียน ปัญหาของบักทุเรียนให้พี่น้องได้ฟังกัน ปัญหาบักทุเรียนหน้าฝนนี่มีปัญหาหลายอย่างหลายอย่างพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเรื่องน้ำ เรื่องดิน เรื่องโรคต่างๆ โรคเชื้อรา ราทั้งหลายล่ะพี่น้อง รามีหลายอันหลายรา เกษตร สุดใจนี่ก็บ่ฮู้ดอกว่ามันมีราอิหยังแหน่ แต่ว่าโรคของบักทุเรียนนี่หลายคักอีหลีพี่น้อง บ่แม่นว่าสิเป็นราทางราก หรือว่าทางใบ ลำต้น มีครบหมดพี่น้อง คันผู้ใดสิปลูกบักทุเรียนนี่ศึกษาดีๆ ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็เข้าไปเบิ่งในยูทูบเพิ่นนั่นล่ะ ว่ามันมีอิหยังแหน่ การรักสมรักษาอิหยัง เฮ็ดจั่งใดแบบใด การสิปลูกเป็นจั่งใด เกษตร สุดใจนี่ก็ศึกษาในยูทูบล่ะพี่น้อง เบิ่งในช่องของพี่น้องต่างๆ หลายๆ ช่อง แล้วเฮาก็เอามาวิเคราะห์กันเบิ่งว่า ดินบ้านเฮาเนี่ยมันควรสิปลูกแบบใด เริ่มต้นแบบใดดี จั่งเกษตร สุดใจนี่ก็ปลูกมาตายบ่น้อยแล้วพี่น้อง ทอสิได้ก็ได้ ศึกษานำต้นบักทุเรียนนี่บ่แม่นน้อยๆ พี่น้อง สิพาย่างเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จั่งสวนเกษตร สุดใจนี่ก็ต้นบักทุเรียนนี่เกษตร สุดใจนี่ก็ได้ปลูกไว้ประมาณ 20 กว่าต้นแล้วพี่น้อง 20 กว่าต้นนี่ก็บ่แม่นว่า ปลูกรุ่นแรกนี่มันสิเหลืออยู่ประมาณสามต้นพี่น้อง นี่ต้นรุ่นแรกก็คือต้นนี้แหละ กับต้นนี้พี่น้อง ต้นหนึ่งอยู่ด้านทางพุ้นล่ะพี่น้อง ก็รู้สึกว่ามันก็สิไคอยู่พี่น้องที่เฮาปลูกได้ แต่เฮาก็ต้องศึกษาไปกับมันล่ะพี่น้อง ว่าการปลูกทุเรียนนี่มัน เฮาสิเฮ็ดแบบใดแหน่ ศึกษา ขั้นแรกเฮาก็ศึกษานำดินก่อนล่ะพี่น้อง ศึกษาดิน ศึกษาดินน้ำ ค่าดินค่าน้ำว่ามันเป็นจั่งใด ค่าดินเฮาอยู่จั่งใด ค่าน้ำจั่งใด เฮาก็ต้องมีเครื่องวัดพี่น้อง แต่เกษตร สุดใจนี่บ่มีเครื่องวัดดอกพี่น้อง ก็ปลูกไปตามสไตล์ของเกษตร สุดใจเลยพี่น้อง เฮาก็ดูแลเบิ่งรักษาอาการมัน เบิ่งอาการมันเป็นจั่งใดแหน่ เฮาก็เข้าไปเบิ่งในยูทูบ ศึกษานำเพิ่นนำแหน่ ว่าอาการแบบนี้มันเป็นจั่งใด ที่ผู้เขาเจ้าเรียนรู้กันมาแล้ว เขาเจ้าก็รู้แล้วล่ะพี่น้องว่ามันเป็นโรค โรคแบบนี้มันเป็นโรคจั่งใด ใช้ยาหยังมาฉีด เฮาก็เอา คำที่เพิ่นบอกนั่นล่ะ มาเรียนรู้นำ เฮาก็เฮ็ดไปตามเพิ่นบอกนำแหน่ แล้วก็เอาข้อมูลของเจ้าของที่เคยปลูกมาแล้วมันตายลักษณะแบบนี้มันเป็นจั่งใด ใส่ยาอิหยังฉีดแล้วมันเซา เฮาก็เฮ็ดไปตามนั่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศดีพี่น้อง ลมแหน่จักหน่อย แดดก็กำลังแจ่มพี่น้อง ฝนก็ตกดุ นี่แหละข้อควรระวังก็คือฝนนี่แหละพี่น้อง นำฝน ฝนตกดุ ดินอยากชื้นอยากแฉะ เฮาก็คอยเบิ่งกันไปนำ เชื้อราไตรโคเดอร์มานี่อย่าให้ขาดพี่น้อง เฮาปลูกไปเลย เฮาฉีดไป รดตามโคนตามหยังมันเลยพี่น้อง เกษตร สุดใจนี่ก็บ่ให้ขาดดอกพี่น้อง เชื้อราไตรโคเดอร์มานี่ รดไป จั่งต้นนี่ก็มีอาการ อาการน่าเป็นห่วงล่ะ จักมันเป็นจั่งใดดอกพี่น้อง ก็เบิ่งมันไปจั่งซี้ล่ะ แต่มันก็กำลังแตกยอด มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งสวยๆงามๆ ไปซื่อดอกพี่น้อง อยู่ซื่อๆกะเกษตร สุดใจ มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยัง ออกมาชมฮั้วชมสวนก็อยากถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันซื่อๆ จั่งต้นนี้ก็มีอาการคือกันพี่น้อง มีอาการใบไหม้ใบหยังไป ก็ย้อนใส่ปุ๋ยนี่แหละ เกษตร สุดใจใส่ปุ๋ยหนักมือไปหน่อยพี่น้อง ปุ๋ยนี่ระวังที่สุด ประเภทปุ๋ยพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์เคมี ก่อนสิใส่นี่เฮาก็ต้องระวังซะก่อนพี่น้อง เฮาสิใส่หลายบ่ได้ ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆ ก็เบิ่งอาการมันไปนำ เฮาก็ค่อยเรียนรู้นำมันไปนำ แต่ว่าโรคที่เอายากที่สุดก็คือโรคทางรากล่ะพี่น้อง ราเข้าโคนเข้าราก นี่แหละโตสำคัญ ทางใบก็มีโรคใบจุดใบด่าง ใบไหม้ ลำต้นก็ใบท็อปเชื้อราลง ก็เอายากคือกันล่ะพี่น้อง แต่คันเฮามียาราฉีดอยู่ประจำประจำประจำนี่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง บ่เป็นหยัง ใช้ได้ แต่เฮาพยายามปุ๋ยต้องระวังให้ดีที่สุด อย่าสะไปเน็กแน่นปานใด เฮาต้องค่อยๆใส่กันไป ใส่เอาไปเรื่อยๆ น้อยๆ เอา จั่งใดก็ขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ละเด้อ เกษตร สุดใจ คนมักเฮ็ดเกษตรพี่น้อง เฮ็ดอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ บ่มีผู้ใดมาเฮ็ดซอย เฮาก็พยายามเฮ็ดไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง เฮาเฮ็ดไปดูๆ เฮ็ดซุมื้อซุมื้อ เดี๋ยวมันได้เองดอกพี่น้อง ค่อยๆเฮ็ดไป เฮาบ่เฮ็ดเทื่อหลายดอก เฮ็ดเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยกันไป เฮาเฮ็ดอยู่ซุมื้อซุมื้อ เดี๋ยวมันได้เอง การปลูกการฝังนี่เฮาก็ปลูกไป มีหม่องปลูกเฮาก็ปลูกไปทีละเล็กทีละน้อย อย่างละต้นสองต้นไป เฮาเฮ็ดอยู่ซุมื้อมันถึงได้เองนะพี่น้อง จั่งใดก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ